สวัสดีครับ วันนี้มีมีดหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับ ทำจากเหล็กแหนบสิบล้อนะครับ เล่มนี้ใบยาว สิบสองจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ สันหนา หก มิลนะครับ ไล่ระดับ ด้ามไม้พยูงติดกระพี้นะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่ หกร้อย กรัมนะครับ หรือ หก ขีดนะครับ นะครับ กระดาษชื้นแล้วนะครับ ฝนตก ผมมาฟันไม้ไผ่นะครับ เล่มนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย รวมส่งนะครับ ด้ามบางนะครับ เหมาะสำหรับคนมือเล็กนะครับพี่เล่มนี้ ครับ ขอบคุณครับ